น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องเสริมบุญ CHANNEL จะนำพาทุกท่านมารับฟังธรรมะในหัวข้อ ผลบุญยิ่งใหญ่แห่งการทอดกฐิน พลิกชีวิตน่าอัศจรรย์ หนุนนำแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต เสริมดวงโชคลาภบารมี วิธีการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ โดยการทอดกฐิน ซึ่งจะช่วยให้ชีวิต พลิกผันได้ อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่หนุนนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำอะไรไม่ติดขัด ราบรื่น เรามาเริ่มสร้างผลบุญอันยิ่งใหญ่ไปด้วยกันเลยนะคะ หากกล่าวถึงการทอดกฐิน คือการนำผ้ากฐินไปวางต่อหน้าพระสงฆ์ อย่างต่ำห้ารูป แล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ ทั้งนั้นเป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับกฐินนั้น ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่ ที่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง กฐิน เป็นภาษาบาลี แปลว่าไม้สะดึง การกฐินก็คือ ขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวร เข้าที่ไม้สะดึง โดยมีกำหนดหนึ่งเดือน ดังกล่าวคือ ให้เอาผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรเข้าขึงที่ไม้สะดึง เย็บเสร็จแล้วบอกแก่พระภิกษุทั้งหลาย ผู้ร่วมใจทำจีวรนั้น ยกผ้าให้พระภิกษุ ผู้ฉลาดรูปหนึ่ง ในนามของสงฆ์เพื่อจะได้อนุโมทนาร่วมกัน ภิกษุผู้เย็บจีวรเช่นนั้น เรียกว่า ผู้กรานกฐิน กราน เป็นภาษาเขมร แปลว่า หลักการ ในทางพระพุทธศาสนา คำว่ากฐิน ใช้ในสองความหมายคือ หนึ่ง เป็นชื่อผ้า และสังฆกรรม หรือพิธีกรรมของสงฆ์ สอง เป็นชื่อการทำบุญของชาวพุทธ โดยมีผ้าเป็นสื่อกลาง หากอยากมีวาสนา มีเงินทองคล่องมือ ไม่มีวันตกต่ำ ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินผ้าป่า ติดต่อกันอย่างน้อยสามปีติดกัน การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้น ไม่ได้หมายความว่าเป็นถึงประธาน หรือเป็นกรรมการที่สมัยนี้ มีการกำหนดกันว่าต้องบริจาคเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้น หมายถึงเป็นกฐินสามัคคีที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพได้ จะร่วมเป็นเจ้าภาพใส่ซองหนึ่งบาท หรือพันบาท ก็ถือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพ ได้บุญทั้งสิ้น โดยคำว่าการทอดกฐิน หรือกรานกฐิน จัดเป็นสังคหกรรมประเภทหนึ่ง ตามพระวินัย บัญญัติเถรวาท ที่มีกำหนดเวลา คือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้ นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ และอนุเคราะห์ พระภิกษุผู้ทรงคุณ ที่มีจีวรชำรุด ดังนั้นกฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์ โดยจำเพาะ แต่ใครจะได้บุญมากหรือน้อย ต้องดูที่ปัจจัยหลายอย่าง ในเรื่องของเงินบริสุทธิ์ เจตนาและความพยายาม ซึ่งก็แล้วแต่บุญ และกรรมของคนที่ทำ ในพุทธกาลมีตัวอย่างมากมายหลายเรื่อง ที่คนทำบุญด้วยเงินน้อย แต่ได้ผลบุญที่ออกดอกออกผลมหาศาล พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า คนที่ทอดกฐินด้วยใจบริสุทธิ์ หรือว่าร่วมในการทอดกฐินครั้งหนึ่ง ก็ดีจะปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้า ก็ได้จะปรารถนาเป็นพระอัครสาวกก็ได้ ความน่าอัศจรรย์ของบุญกฐิน ได้ทุกสิ่งด้วยผลบุญใหญ่พลิกชีวิต จะปรารถนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้ เมื่อผลบุญน้อยลง จะเป็นพระมหากษัตริย์ ห้าร้อยชาติ เป็นมหาเศรษฐี ห้าร้อยชาติ เป็นอนุเศรษฐีอีก ห้าร้อยชาติ เป็นคหบดีอีก ห้าร้อยชาติ ก็ย่อมได้ผลบุญดังที่เรากล่าวนั้น ซึ่งจากการทำบุญกฐินนั้น ย่อมมีอานิสงส์หกประการดังนี้ หนึ่ง ทำให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เกียรติคุณ น่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา น่าเคารพนับถือ สอง ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจแจ่มชื้น บริสุทธิ์ และผ่องใสอยู่เสมอ สาม ทำให้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมากมาย และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย สี่ ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่น เป็นสมาธิ และเข้าถึงธรรมะได้โดยง่าย ห้า ทำให้เป็นคนรูปงาม ผิวงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป หก ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สามารถใช้ทรัพย์สมบัติ ให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ท่านจงคิดดูเอาเองว่า ถ้าร่วมทอดกฐินสามปีติดต่อกันนั้น บุญนั้นจะมากเท่าใด ครูบาอาจารย์ ท่านถึงได้เน้นในเรื่องนี้มาก และมีตัวอย่างที่พิสูจน์มาแล้วมากมาย ใครที่ขัดสนเรื่องเงินทอง มีแต่ปัญหาเรื่องเงิน บอกได้คำเดียวว่าควรทำอย่างยิ่ง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของตัวเราเอง โดยการทอดกฐิน เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะ และคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน และสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ